สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2566 นั้นสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาซึ่งนำโดยพรรครีพับลิกันได้มีการลงมติเห็นชอบให้เปิดการสอบสวนถอดถอนประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐอย่างเป็นทางการจากความเกี่ยวพันในการติดต่อธุรกิจกับต่างประเทศของฮันเตอร์ไบเดนซึ่งเป็นลูกชายของโจไบเดนแม้พรรคเดโมแครตจะออกมาโต้ว่าข้อความดังกล่าวนั้นไม่มีมูลความจริงแต่กระบวนการสอบสวนซึ่งได้รับความเห็นชอบจากการลงคะแนนเสียงตามแนวทางการเมืองอาจสร้างความปวดหัวให้กับทางด้านโจไบเดนก็เป็นไปได้ท่ามกลางแคมเปญเสนอตัวของโจไบเดนสำหรับการเลือกตั้งในปี 2567 ที่จะกลับมาเป็นผู้นำสหรัฐอีกสมัย ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเองนั้นก็ประณามการลงคะแนนเสียงของสภาผู้แทนราษฎรที่นำโดยพรรครีพับลิกันว่าปาหี่ทางการเมืองอย่างไร้เหตุผลแทนที่จะทำงานเร่งด่วนที่พวกเขาต้องทำนั่นก็คือพรรครีพับลิกันเลือกที่จะเสียเวลากับการแสดงความสามารถทางการเมืองที่ไม่มีมูลความจริงซึ่งแม้แต่พรรครีพับลิกันในสภาคองเกรสก็ยอมรับว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากข้อเท็จจริงไบเดนนั้นกล่าวในแถลงการหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรนั้นมีการลงมติดังกล่าว ก่อนหน้านี้ฮันเตอร์ไบเดนลูกชายของประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งตกเป็นเป้าของพรรครีพับลิกันมาอย่างยาวนานจัดการแถลงข่าวเพื่อตอบโต้ข้อกล่าวหาที่ว่าพ่อของเขามีส่วนเกี่ยวข้องในการติดต่อธุรกิจระหว่างประเทศของตัวเขา โดยทางด้านฮันเตอร์ไบเดนนั้นบอกว่าพ่อของผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทางการเงินกับธุรกิจของผมแต่อย่างใด ปัจจุบันนั้นฮันเตอร์ไบเดนอายุ 53 ปีได้พูดบอกว่าเวลานี้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่เขาทำด้วยตัวเองพ่อไม่ได้มาเกี่ยวข้องใดๆโดยฮันเตอร์ไบเดนนั้นได้กล่าวนอกรัฐสภาสหรัฐก่อนที่สภาผู้แทนราษฎรนั้นจะลงมติว่าจะเปิดการไต่สวนคำฟ้องอย่างเป็นทางการต่อพ่อของเขาในท้ายที่สุดฮันเตอร์ไบเดนนั้นยังทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติของพรรครีพับลิกันโกรธเคืองด้วยการปฏิเสธหมายศาลเพื่อเป็นพยานในการพิจารณาคดีแบบปิดโดยยืนยันว่าเขาจะให้คำตอบในที่สาธารณะเท่านั้น ทั้งนี้พรรครีพับลิกันตั้งใจใช้ประเด็นของฮันเตอร์ไบเดนซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องอื้อฉาวมาเป็นเวลานานเพื่อเล่นงานประธานาธิบดีโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตโดยเฉพาะและหวังผลต่อเนื่องไปยังสนามเลือกตั้งในการชิงชัยกับคู่ปรับเก่าอย่างโดนัลด์ทรัมป์พวกเขากล่าวหาว่าโจไบเดนนั้นได้รับประโยชน์จำนวนมากจากการติดต่อทางธุรกิจของลูกชายและใช้อิทธิพลขณะดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีในยุคของบารักโอบามาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวแต่พรรครีพับลิกันนั้นยังไม่ได้แสดงหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับการคอร์รัปชันของตัวประธานาธิบดีโจไบเดนและการถอดถอนไม่น่าจะได้รับการอนุมัติจากวุฒิสภาที่ควบคุมโดยพรรคเดโมแครตฮันเตอร์ไบเดนนั้นยังได้ตำหนิการสอบสวนถอดถอนดังกล่าวว่าไร้ยางอายสิ่งที่พรรครีพับลิกันเหล่านี้ทำอยู่ไม่มีความเป็นธรรมหรือว่าความเหมาะสมพวกเขาโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวและอาชีพของผมในทุกๆด้าน ที่ผ่านมานั้นประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นหลีกเลี่ยงที่จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับปัญหาทางกฎหมายของลูกชายแต่ก็ยังแสดงการสนับสนุนมาโดยตลอดในฐานะพ่อฮันเตอร์ไบเดนนั้นกำลังเผชิญกับข้อกล่าวหาของรัฐบาลกลางโกหกเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติดตอนเขาซื้อปืนเช่นเดียวกับประเด็นหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีทั้งที่มีเงินจ่ายหลายล้านไปกับยาเสพติดและก็เที่ยวนะครับชีวิตส่วนตัวของเขาซึ่งต้องต่อสู้กับยาเสพติดมาโดยตลอดกลายเป็นเหยื่อของการโจมตีโดยพรรครีพับลิกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและการแถลงครั้งนี้หลังจากเงียบมานานนั้นทำให้เขาได้ใช้สิทธิ์ในการปกป้องตัวเองรวมไปถึงผู้เป็นพ่อด้วยเช่นเดียวกันนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับ